สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Avatar World กันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเสนอเรื่อง แม่ลำเอียงนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย ส่วนคนเราจะมาแนะนำตัวละครนะคะแม่ชื่อแตงกวา พี่คนโตนะคะ ชื่อแตงไทยส่วนน้องคนเล็กนะ ชื่อแตงโมโอเค นะคะ ไปกันเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวรับชมกันเลยนะคะ วันนี้มาซื้อเสื้อผ้าให้น้องแตงโม เดี๋ยวเอาถุงดีกว่า ชึบชึบชึบเดินเลย อุ้ยตัวไหนน่ารักบ้างอ่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ให้น้องแตงโมดีกว่าอึ๊บ ตัวนี้เก็บไว้ เอาตัวนี้ ให้น้องแตงโม แล้วก็ ตัวนี้อีกให้น้องแตงโม เดี๋ยวไปเลือกกระเป๋าดีกว่า เอากระเป๋าอันนี้จ้า เอา ให้แม่ถือแล้วกันนะ ซื้อไปให้น้องแตงไทยสักชิ้นดีกว่า เดี๋ยวก็โกรธอีก ไม่เอาดีกว่า เปลืองเงินไปเปล่าๆมีอีกไหมอ่ะ เดี๋ยวแม่ไปร้านอื่นดูดีกว่า อุ๊ย แต่คนชุดคนนี้สวยมากเลย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ไปร้านอื่นดีกว่าเผื่อจะเยอะกว่านี้นะ อันนี้น่ารักมาก หมดไปแล้ว ต่อไปไปร้านนี้กันจ้า เอาไปให้น้องแตงโมหมดเลยนะจ๊ะ น้องแตงไทยไม่ต้องหรอกโตแล้ว น้องเขาน่าจะมาซื้อเองได้ นี่ชุดเทพๆให้น้องแตงโมนะ เดี๋ยวขอเลือกกัน ชุดนี้ ก็พอได้ เดี๋ยวเอาให้น้องแตงโมกันเลย เราจะไม่จ่ายเงินนะจ๊ะ โอ เค น้องแตงโมอุ๊ยไม่เอาดีกว่า เอาแค่นี้ดีกว่า นะคะ เดี๋ยวกลับไปเซอร์ไพรส์น้องแตงโมดีกว่า น้องแตงโมจะชอบไหมนะ เอ้ยเอาไปให้น้องแตงโมดีกว่า น้องแตงโมน่าจะชอบน่าดูเลยนะเนี่ย เหลือแล้ว อ้าวน้องแตงโมเล่นเสร็จแล้วทำไมไม่ปิดล่ะจ๊ะ น้องแตงโมแม่ซื้อของมาฝาก
อุ้ยแม่ซื้ออะไรมาให้หนูอ่ะ
อ๋อ ก็เป็นพวกเสื้อผ้าจ้า
เอ้าแล้วแม่ซื้อมาให้หนูอันเดียวเหรอ
ใช่แม่พอดีว่าแม่ไม่ได้ซื้อมาให้พี่แตงไทยอ่ะจ้ะ เพราะว่าแม่ ไม่มีเงินแล้วอ่ะจ้ะ
อ้าว แล้วหนูจะใส่ แล้วตู้เสื้อผ้าหนูมันจะพอเหรอแม่ซื้อมาเยอะขนาดเนี้ย
เอาลูกแค่2-3ตัวเอง แตงไทยแม่ไม่ซื้อให้นะ เอาแม่ แล้วทำไมแม่ซื้อให้น้องล่ะ เอาแม่ก็บอกแล้วว่าเงินแม่มันหมด โอเคก็ได้แม่แต่หนูง่วงนอนเดี๋ยวหนูไปนอนก่อนนะ เฮ้ย ทำไมแม่หนูต้องลำเอียงด้วยเนี่ย เอา ไปชั้น2ดีกว่า เฮ้ย นอนแล้ว อ่ะนี่หนูเอาไปสิ มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะ ดูสิ ตัวนี้ก็สวยนะ โอ้ อันนี้ชุดแม่จ้าแม่ลืม อันนี้ไม่ใช่ไม่เกี่ยว อันนี้ก็ชุดหนู หมดแล้ว นี่แค่2ตัวเองแม่บอกแล้วว่ามันไม่ได้ย้อลอย ชึบ นี่มีกระเป๋าให้หนูด้วยนะ ลองใส่เร็ว อุ้ยแม่สวยมากเลย สวยกว่ากระเป๋าหมีนี่ตั้งเยอะ เดี๋ยวหนูลองไป เปลี่ยนชุดก่อนนะ อุ้ยเปลี่ยนอยู่ตรงนี้เลยลูกไม่มีใครเห็นหรอก จึ๊บ เอาใส่ไม่ได้ ไม่เป็นไรแม่หนูไม่ใส่แล้ว แต่ดูขอไปหาพี่แตงไทยก่อนนะ เอาลูกไปทำไมเขาก็นอนพักผ่อนของเขานั่นแหละ โอ้แม่ก็หนูจะไปอ่ะ โอ้ ไปแล้ว เราเอาเสื้อผ้าให้พี่แตงไทยดีกว่า สงสารพี่แตงไทยไม่ได้เสื้อผ้าเลย พี่แตงไทยพี่แตงไทย เอาอะไรน้อง พี่หนูเอาเสื้อผ้ามาให้ เอาแล้วน้องไม่เอาหรอ โอ้ไม่อ่ะพี่ พอดีว่าหนูคิดว่าแม่ลำเอียงอ่ะ หนูก็เลยเอามาให้พี่ เอาไม่เป็นไรหรอกลูก ถ้าเอ้ยไม่เป็นไรหรอก น้อง เอาไปเลย แม่ซื้อมาให้น้องโอเคก็ได้ เดี๋ยวหนูเก็บก่อน ชึบชึบชึบ ไม่มีที่เก็บแล้ววางไว้นี่แล้วกัน อุ้ยแต่เรามีตั้ง2ตัวแล้ว ไม่เป็นไร เรายกให้พี่แตงไทยดีกว่า พี่แตงไทยหนูเอาให้นะชุดนั้นอ่ะ เพราะหนูมีตั้ง2ตัวแล้วจ้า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 ไปเดี๋ยวพี่ลงไปข้างล่างนะ โอเคค่ะพี่ อ้าวลูกๆ วันนี้แม่จะพาไปห้างนะจ๊ะ อุ้ยโอเคเลยค่ะแม่ หนูไปด้วยนะ ได้จ้ะได้จ้ะ ไปห้างกันเลย เดี๋ยวเราจะเดินทางไปนะ ดีลูกถึงชั้น3แล้วแม่พามาแล้วนะไปเดี๋ยวแม่พาไปเล่นของเล่น อ้าวแม่หนูเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย ไม่ให้แต่น้องเล่นสิหนูโตแล้วเอาก็ได้แม่ น้องไปเล่นเลยนะ โอเคค่ะ ชึบ อู้สนุกจังตกลงมาแล้ว เดี๋ยวหนูไปชั้น1อีกดีกว่า เอ้าแต่แม่ยังไม่มาเลย แม่ ตามลงมาแล้ว เอาแม่แล้วพี่แตงไทยล่ะอ๋อนี่ไงพี่แตงไทย ไปหนูลงไปชั้นนี่กับต่ำตักลงมาแล้วอุ้ยแม่ตามมาหรือยัง ตามมาแล้ว พี่แตงไทยกับแม่ตามมาแล้วอุ้ยลูก เราไป เล่นของเล่นอีกไหมไปค่ะแม่ไปค่ะ เดี๋ยวหนูขอไปคนเดียวแม่รออยู่นี่แหละนะ อุ้ยมันเป็นเครื่องแต่งหน้าแม่ไปชั้นสองกัน เอา แล้วหนูล่ะแม่เอ้ยตามมาสิ แม่ทำไมต้องใจร้ายกับเราด้วย เฮ้ยเร็วๆเย้ แม่ใจดีที่สุด มาแล้ว ชั้นสองเป็นพวกนี้เหรออุ้ยแม่ไปชั้นสามกันเถอะมันเป็นพวกของเล่นเต็มเลยอ่ะ ได้ลูกถ้าเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่พาไปกินพิซซ่าต่อนะ จริงเหรอคะแม่อ่ะหนูไปคนเดียวหนูไปก่อน อุ้ยกูคีบเดี๋ยวเอาบัตรเล่นก่อนชึบ เล่นอันนี้ดีกว่าจึ๊บ เอาบัตรมา แล้วก็เล่น นั่ง ชื่อ อุ๊ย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 ว้าย อุ๊ยตายอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ Let's go โห สนุกมากเลยเย้ย ชนน่ะแพ้จนได้เอ้ยไปเล่นตู้คีบจะดีกว่า เล่นตู้คีบดีกว่า เย้ไป จึ๊บกด ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้ว้ายได้ตุ๊กตา เอ้ยเดี๋ยว เล่นอีกสักหน่อยดีกว่า เอ๊บ ได้อะไรอ่ะไม่ได้อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่โอเค ชึบ อยากได้อันนี้เอา กด อุ้ยมัดไม่ลงเอาตกไม่เล่นแล้วเดี๋ยวไปอวดแม่ดีกว่าว่าหนูได้ตุ๊กตาแม่หนูได้ตุ๊กตาด้วยจ้าจ้าจ้าไปเรากลับบ้านกันเถอะเดี๋ยวแม่พาไปกินพิซซ่านะ ล่ะได้ค่ะแม่ นั่งรถเมล์กลับกันเถอะ จ้าลูก มาลูกมารอรถกลับบ้านเอ้าแล้วหนูได้นั่งคนเดียวเหรอ ใช่ใช่ใช่ลูกมารอรถแล้วเอ้าแล้วหนูอยู่คนเดียวเหรอใช่ใช่ใช่อยู่ไปอย่างนั้นแหละอุ้ยเรียกรถดีกว่าโอ้หนูมารอด้วยดีกว่า ว้ารถมาแล้ว ขึ้นรถเลย อึ๊บจุ๊บ แตงไทยมานั่งกับแม่เร็ว แม่หนูนั่งด้วยไปนั่งกับเขาไป โอเคก็ได้แม่ไปเลย แม่ทำไมลำเอียงขนาดนี้ ใกล้จะถึงบ้านแล้วอีกนิดเดียว จุ๊บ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  ถึงหรือยังอ่ะ วีตึกเยอะมากเลยวีถึงบ้านแล้ว ไปลูกไปตามมานะแตงโมแตงไทย ค่ะแม่ ไม่รอเราอีกแล้วอ่ะ ไป มาแล้ว ไปไปลูกไป ชึบชึบ ไม่รอเราอีก ไปเข้าบ้านกัน กลับมาบ้านแล้ววันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายถ้าใครคิดว่าเรื่องนี้ดีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะและ